ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ไอ้พีไอ้พีไอ้ปากหมา
ใช่ครับโทษทีครับ
ครับเรื่องนี้น่าจะเป็นประสบการณ์ของน้องพีเลยดูจากชื่อเรื่องแล้ว
ใช่ครับ
เรื่องราวเป็นยังไงน้องพีเชิญฮะ
ครับก่อนอื่นเลยขอสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับ
ครับ
สวัสดีพี่เป้และทีมงานด้วยนะครับ
ครับผม
เรื่องนี้ย้อนไปประมาณ น้องผมตู้เท่งเสียได้ประมาณปีหนึ่งผมก็ได้ยังเหมือนเดิมครับเที่ยวเที่ยวเตะตามภาษา เด็ก แบบเพิ่งโตครับเพิ่งแบบว่าหัดออกไปเที่ยวบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็ได้มีบ้านรุ่นพี่คนหนึ่งครับได้แบบว่าเข้าไปนั่งเล่นแบบว่ากินนอนอยู่ที่นั่นเป็นปีๆครับ
ครับ
เริ่มแรกที่เข้าไปพวกเรา ปกติเลยแบบว่าเหมือนเป็นยังไงครับเป็นแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเด็กเกเรมารวมกันซะมากกว่าครับ
อืม
อ่าและขอเกริ่นที่บ้าน รุ่นพี่ก่อนนะครับ โทษทีครับ บ้านรุ่นพี่จะมีคุณป้าคนหนึ่งอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วครับแกเป็นคุณครูโรงเรียนบางประกอบครับ
ครับ
และป้าคนนี้ จะแอนตี้แบบว่าไม่ไม่เรียกง่ายๆคือเกลียดนะครับเกลียดเด็กทุกคนที่มาบ้านที่เป็นเพื่อนของรุ่นพี่หรือไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องมาก็แล้วแต่
ครับ
พี่ผมเนี่ยจะอยู่กับป้าสองคนครับแต่ป้าจะเป็นคนที่เมตตาผมมากไม่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับผมก็เสียงเฮ้ยเสียงดังแต่ป้าเป็นคนที่
อืม
เมตตาผมแบบว่า อย่างกับลูกหลานคนหนึ่งเลยครับ
อืม
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับ <coughs> ผม ได้เกิดทะเลาะกับเพื่อนคนหนึ่งเพราะเพื่อนคนนี้ให้รุ่นน้องมาขโมยโทรศัพท์ของผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มผมครับ
ครับ
ผมก็ได้จับ สองคนนี้เป็นเพื่อนผมคนหนึ่งแล้วก็รุ่นน้องคนหนึ่ง จับเข้ามาที่ห้องน้ำอาจจะดูรุนแรงเกินต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
จะมีโอ่งมังกรนะครับพี่เป้
อืม
จะมีโอ่งมังกรอ่ะ ใส่น้ำอยู่เต็มโอ่ง
ครับ
ผมก็ได้บอกว่า ให้สองคนนี้ ทีละคนเอาหน้ามุดน้ำลงไปด้วยความที่โมโหแล้วแบบผมเกเรครับ
เออ
เอาหน้าจุ่มน้ำลงไปถ้าอยากหายใจให้เงยขึ้นมา
ครับ
เพราะจังหวะดำน้ำครับให้เราลองจินตนาการภาพคือ ทีแรกเขาไม่รู้ว่าแบบเอ้ยหายใจเขาก็เงยขึ้นมาหายใจเลยได้อะไรอย่างเงี้ยพอจังหวะที่เขาจะหายใจเขาเงยมาจากน้ำอ่ะ
อืม
ผมกับเพื่อนผมอีกคนอ่ะก็ได้เอาข้อศอกครับ ฟาดลงไปที่หัวเขา
โอ้ย
ต่อยหัวเขาจับกดน้ำ แต่จังหวะนั้น เขาก็แบบว่าแบบซ้ายขวาเอ็นไปทีเอ็นไปทีอ่ะแล้วเขาก็รีบหายใจแล้วก็จุ่มไปประมาณสิบกว่าครั้งครับแบบเป็นการกระทำที่โหดร้ายมากและจังหวะที่ผมมาออกมาก่อน
อืม ครับ
และป้าเขาเดินเข้าไปพอดี เขาก็ได้ตะโกนด่าในห้องน้ำครับเพราะว่าจังหวะบ้านป้าเขาจะมีช่องสวนออกไปอีกข้างโผล่ไปโผล่หน้าบ้านครับแล้วก็จะมีทางบ้านอ่ะ เข้าประตูหน้าบ้านตรงมาถึงห้องน้ำเลยครับ
ครับ
จะมีสองทางเข้าออก ผมก็อ้อมออกมาแล้วจังหวะนั้นเขาตะโกนด่า กูขอให้ผีที่บ้านเนี้ยหลอกมึง
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้น ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมก็เดินขึ้นไปบนบ้านนะครับ
ครับ
ไอ้ผีอะไรที่บ้านนี้คงไม่มีหรอกแต่ก็ไม่ได้แบบเถียงอะไรป้านะครับเพราะว่าป้ารักป้าครับแต่ว่าทำผิดเพราะว่าไป ทำร้ายคนในบ้านป้าเขาป้าเขาก็โมโหเป็นธรรมดาครับ
อืม
จังหวะผมเดินขึ้นไปผมได้ยินเสียงป้าแล้วผมก็ย่องย่องย่องลงมาและป้าเขาก็เดินกลับมาที่ห้องเขาพอเขาเจอผมอะแทนที่เขาจะด่าผมนะครับเขากลับบอกว่า เออกินข้าวยังป้าทอดไข่ให้กินไหมผมก็แปลกใจเหมือนแบบว่า เพื่อนๆที่มาบ้านเนี้ยป้าเขารักผมที่สุดเลยครับ
เออ
ขนาดบางทีหลานเขาเขายังด่าแต่เอ้ยไอ้นู่นนี่นี่ด่าแบบด่าแรงครับด้วยความที่เขาเป็นคนแก่แบบว่า หัวโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับจะแบบว่าถ้าเรียกง่ายๆจะเหมือนเจ้ากี้เจ้าการหน่อยครับต้องเป็นระเบียบต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
และมีอยู่วันหนึ่งครับป้าป้าเขาก็เล่าให้ผมฟัง ว่าแต่ก่อนอ่ะป้าเขาจะมีลูกหลานอ่ะเยอะแต่ว่าจะไม่ค่อยมีใครมาอยู่กับป้าหรอกป้าแกก็จะอยู่คนเดียวแบบอายุหกสิบเจ็ดสิบแกอยู่คนเดียวตลอดที่บ้านครับและบ้านก็ล้อมป่าล้อมรอบบ้าน
อืม
ป้าเขาเล่าว่ามีลุงคนหนึ่งอ่ะป้าเขาจ้างมาแบบว่าตัดสวนตัดแบบว่าตัดหญ้าในรอบบ้านป้าเขาครับเพราะว่างูมันจะขึ้นมาแบบว่ามันรกอะครับที่มันรก งูมันก็จะมาป้าเขาเคยเจอแล้วป้าเขากลัวงูครับ ป้าเขาก็ให้ตัดให้มันโล่งออก
อืม
จังหวะที่ตัดไปเนี่ย ป้าเขาบอกว่าป้าเขาไม่ได้สังเกตอะไรลุงคนนี้หรอกแต่มารู้อีกทีก็คือลุงคนนี้ได้ขโมยของมีค่าของป้าไปคือทองครับ
อืม
เป็นทองของวงตระกูลป้าเขาครับ
ครับ
และตระกูลป้าเขาอ่ะป้าเขาอายุเจ็ดสิบเลยนะครับ ย้อนกลับไปที่รุ่นปู่ย่าของป้า เขาจะชอบใส่แบบชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่บ้านนั้นหลังเดียวกันแต่แต่ก่อนบ้านนั้นไม่ได้เป็นบ้านสองชั้นเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็ทำเป็นแนวบ้านยาวครับ
ครับ
มันรู้ตัวอีกทีคือ ลุงที่จ้างมาตัดสวนเนี่ย ขโมยสร้อยทองป้าไปครับ และป้าก็แบบว่าด้วยความที่โกรธนะครับโกรธมากๆเลยก็แบบสาปแช่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบเขาแช่งแบบว่าเอาของคนตระกูลเขาไปขอให้ได้เจอแบบผีที่บ้านไปตามไปหลอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่เกินสองวันครับ ลุงคนนั้นน่ะ เอาทองไปขายแล้วแต่รีบหาเงินไปซื้อทองกลับมาครับ
ครับ เออ
เออขอพูดพูดผิดครับขอโทษทีครับเอาทองไปจำนำครับ
เออ
เอาไปจำนำแล้วก็รีบหาเงินไปถ่ายออกมาเลยสมมติจำวันนี้ก็ถ่ายวันนี้เลยครับจำวันนี้ตอนเที่ยงถ่ายวันนี้ตอนเย็น
ครับ
แล้วก็รีบนำกลับมาคืนป้าด้วยด้วยหน้าตาแบบลุกลี้ลุกลนนะครับ แล้วเขาก็ได้ขอขอโทษป้าก้มกราบเท้าป้าครับแบบผมขอโทษนะขอให้ป้ายกยกโทษให้ผมอะไรอย่างเงี้ยครับ ป้าเขาก็ตกใจครับจะโมโหจะด่าแต่ก็ยังตกใจว่าเฮ้ยเอาไปแล้วเมื่อคืนทำไมใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้ป้าเขาก็ได้สอบถามลุงคนนั้นไป ลุงคนนั้นบอกว่า ระหว่างที่ลุงเอาทองไปขายช่วงเช้าเนี่ยครับเป็นเกือบเกือบก็สายแล้วครับเกือบเที่ยงแล้วครับที่ลุงที่ป้าเล่าให้ผมฟังผมจำไม่ได้นะครับว่าช่วงไหน ลุงก็บอกว่าพอขายเสร็จเนี่ยเขาได้ใช้เงินอ่ะไปกินเหล้าขาวครับ เขาได้ชอบกินเหล้าขาวแบบว่าปกติเขาจะกินแค่ทีละ อ่าเป๊กเป๊กเป๊กบางทีก็มีเงินหน่อยก็จะซื้อแบบว่า ขวดที่มันใส่เอ็มร้อยครับ
ครับ
ที่ใส่มันเอ็มร้อยเนี่ยกักครับ กินแบบเป็นกักครับ แต่วันนี้ลุงมีเงินแล้วนี่ลุงซื้อแบบขวดกินเลยลุงก็กินกินกินซื้อกับแกล้มมากินกินระหว่างนั้นเมาครับลุงแกก็เอนตัวนอน จังหวะที่เอนตัวนอนเนี่ยครับ ลุงแกได้ยินเสียงเหมือน คนเปิดแบบว่า วิทยุเป็นเสียงเพลงครับเป็นเสียงเพลงแบบว่าเหมือนโบราณโบราณนะแบบว่า
อืม
ฟังแล้วขนลุกอะครับ
ครับ
จังหวะนั้นลุงแกก็ยังไม่คิดอะไรลุงแกก็นอนต่อคิดว่าข้างบ้านเปิดหรือเปล่าหรือไงเพราะลุงแกเมาครับเขาก็แบบขี้เกียจอะครับเขาก็นอน จังหวะที่นอนเนี่ย มีเสียงพูดมาเลยครับ เฮ้ย ลุงแกก็ยังไม่รู้สึกอะไรครับแล้วก็พูดเฮ้ยพอเฮ้ยทีที่สองเนี่ยครับลุงแกรู้สึกว่าลุงแกโดน
อืม
กระทืบขย้ำมาที่หน้าอกครับ
อืม ครับ
แบบปัก อย่างเงี้ยลุงแกก็แบบว่าสะดุ้งเฮือกมาเลย
เออ
พอสะดุ้งมาลุงแกเห็นคนใส่เหมือนแบบแต่งตัวชุด อืมชุดไทยแบบว่าก็ไม่ได้นานมากครับเป็นแบบพวกผ้าขาวม้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ
แล้วก็ผมเรียกไม่ถูกอ่าเป็นพวกผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยครับและลุงแกที่หางตาลุงแกเห็นเนี่ยก็คือมีผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนผู้หญิงแต่งตัวแบบว่าชุดนางรำอะครับ
ครับ ครับ
รำลุงแกก็ลุกขึ้นวิ่งลงไปข้างล่างแบบว่าจะหนีครับ
อืม
พอแกวิ่งลงไปอ่ะแกสะดุดบันไดบ้านลงไปครับ แล้วแกก็พอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยแกเหมือนโดนคนเหยียบที่หลังนะครับหน้าแกขมำลงพื้นแล้วโดนคนเหยียบอ่ะ
อืม
พอเหยียบปั้ง เสียงก็พูดออกมาเลย มึงจะเอาไปคืนหรือว่ามึงจะตาย
โอ้ครับ
แล้วก็หัวเราะแบบ หัวเราะแบบฮ่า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 แบบหัวเราะลั่นบ้านเลยครับจังหวะนั้นลุงแกบอกว่าเพิ่งกินเหล้าไปขวดนึงนี่คือส่างไปเลยครับ
อือ ๆ <chuckles> ครับ
ลุงแกก็วิ่งเลยครับ
เออ
วิ่งวิ่งวิ่งตังลุงแกลุงแกเขาบอกว่าเขาใช้ไปแค่นิดหน่อยเพราะตอนแรกเขากะจะเอาโทรไอ้เงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้อพวกโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วข้าวของเครื่องใช้ครับเพราะมันก็หลายบาท
ครับ
แต่ลุงแกรีบไปขอยืมเงินคนนี้เอามาตบตบคืนส่วนที่ใช้ไปครับแล้วก็รีบไปถ่ายทองมาให้ป้า
อืม
แล้วก็คืนป้าป้าแกก็แบบว่าเงียบอะครับ เพราะป้าแกรู้อยู่แล้วว่าที่บ้านอ่ะเขามีอยู่ว่าพวกบรรพบุรุษใส่ชุดไทยชุดนางรำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเหมือนบ้านเขาเป็น
อืม
อ่าแสดงดนตรีครับพวกนางรำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พอป้าเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยผมก็ฟังแล้วเราก็เก็บไว้ในใจด้วยความที่กลัวไม่กล้าอยู่คนเดียวเวลาอยู่บ้านป้าครับแต่ก็จะมีเพื่อนๆมากินนอนเกือบสิบคนแล้ว แล้ววันนั้นน่ะหลานป้าก็เล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยเคยมีเนี่ยน้าน้าน้าชายของเขาอ่ะกับน้าสาวอ่ะเขาไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับเป็นพี่น้องกันเขามาเยี่ยมป้าทุกปีใหม่ครับ เขาก็ซื้อกระเช้ามาไหว้ป้า ตกเย็นเขาก็ขึ้นไปนอนห้องบนที่พวกผมนั่งเล่นนะครับ
อืม
แล้วเขาก็ได้แบบว่า หิ้งครับจะมีหิ้งอยู่หัวนอนเลยครับ เขาอ่ะด้วยความที่ แบบไม่รู้ทำไมอะหิ้งก็อยู่เฉยๆแต่เขาก็เก็บเก็บกวาดนะครับ ทำความสะอาดห้อง เขาไปยกหิ้งลงมาไว้กับพื้นนะครับ
อืม
แทนที่จะปล่อยไว้งั้นแค่ยกพระหาที่สูงวางไว้แล้วก็เช็ดเช็ดแต่เขากลับถอดหิ้งลงมาวางไว้กับพื้นเลยแล้วเขาก็กวาดอยู่งั้นนะครับเก็บกวาดถูพื้นกวาดไปกวาดมาเศษฝุ่นก็กระเด็นไปโดนเขาก็ไม่รู้แบบ แบบไม่รู้เขาคิดยังไงครับเขาก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะ หิ้งพระอะไรอย่างนี้มีพระด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จังหวะนั้นพอเก็บกวาดเสร็จครับ ตกเย็นเขาก็นุ่งผ้าถุงลงไปจะอาบน้ำครับ พี่ผมก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเจอคนชุดไทยอ่ะยืนอยู่หลังบ้านยืนแบบยืนเรียงกันเต็มเลย
อืม
ไม่ได้พูดอะไรแต่มองแบบตาเขม็งมองแบบว่า มองแบบจ้องจ้องตาครับ ตาประสานสายตาครับเขาจ้องเสร็จเขาก็กรี๊ดแบบกรี๊ดลั่นเลยแล้วเขาก็วิ่งขึ้นไป ส่วนน้าผู้ชายครับ เขาอยู่ข้างบนอยู่แล้วใช่ไหมครับจังหวะที่น้าผู้หญิงกรี๊ดน้าผู้ชายก็วิ่งลงไปดูเลย
อืม
แทนที่ภาพเหล่านั้นจะหายไปกลับกลายเป็นว่าเขาเหมือนขยับมาขยับมาในที่นี้ไม่ใช่เดินมาหานะครับเป็นภาพเหมือนขยับขยับขยับมาเลยเหมือนวาร์ปครับเหมือนวาร์ปมาใกล้
อืม เออ ครับ
น้าเขาก็แบบร้องเสียงหลงนะครับแล้วเขาวิ่งแบบว่าพากันหนีครับป้าก็ตกใจป้าก็ออกมาดูแต่ว่าป้าไม่พบอะไรพบแค่ว่าเป็นรูปภาพของบรรพบุรุษเขาอะครับ
อืม
วางอยู่กับพื้น เพราะว่าจังหวะที่เขาเก็บกวาดหิ้งครับใต้หิ้งก็จะมีรูปติดไว้ พอเก็บกวาดเสร็จเขาเอาหิ้งขึ้นแต่เขาไม่เอารูปบรรพบุรุษขึ้นเขากลับเอามาวางไปข้างล่างครับ
ครับ
ผมพอฟังเสร็จผมบอกบอกพี่ผมว่าผีชุดธงชุดไทยอะไรเดี๋ยวจะจับซ้อมมวยให้หมด
<chuckles> เออ
ด้วยความที่แบบว่าปากปากดีครับแบบจะโชว์เพื่อนเพื่อนก็หัวเราะกันนะผมบอกไม่รู้หรอกชุดไทยเดี๋ยวจะเจอไล่แขนตีเข่าอะไรผมว่าพูดเล่นตามภาษาผมไปครับ
เออ อืม ครับ
พี่ผมก็บอกว่าเออมึงมึงระวังเถอะสักวันเนี่ยมึงจะโดน
อืม
ผมบอกโอ้ยพี่จะโดนอะไรเราอ่ะไม่ใช่ไปขโมยของอะไรเขานะ
ครับ
พี่ผมก็บอกเออมึงไม่ขโมยของจริงแต่ปากมึงเสีย
อืมๆครับ
ไอ้ปากหมาเสร็จผมบอกว่าผมไม่รู้หรอกมาหลอกผมนะผมจะจับตีเข่าให้เข็ดให้หมดเลยพวกผีเนี่ย
ครับ อืม
พอจังหวะคืนนั้นพี่ผมเรียนกศนครับ ต้องไปเข้าค่าย พอจังหวะพี่ผมไปเข้าค่ายอะตื่นตั้งแต่ตีสี่เลยครับนั่งรถออกไปผมก็จะนอนกับ ไอ้นัทเพื่อนผมอีกคนหนึ่งจังหวะที่ผมนอนกับไอ้นัทเนี่ย ไอ้บอมมาเดินมาหาที่บ้านหลังที่ผมอยู่ครับบ้านป้าเนี่ย มันก็ได้ขอยืมรถไอ้นัทเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้แต่บอกไอ้นัทว่านัทกูขอยืมรถหน่อยได้ไหมไปที่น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 ี่
อืม
ผมก็ลืมตามองนะผมว่าอยากไปด้วยแต่ผมง่วงครับ นัทก็บอกว่าเดี๋ยวกูไปด้วย จังหวะนั้นมันก็ออกกันไปหมดเลยครับเท่ากับเหลือผมคนเดียว อยู่บนห้องและก็มีป้าอยู่ข้างล่าง
อืม ครับ
จังหวะนั้นผมก็นอนแบบว่านอนนิ่งๆครับ ผมรู้สึกว่าตัวผมว่าขยับไม่ได้และแบบว่าห้องนั้นเป็นห้องที่แบบว่าลมพัดเย็นมากเลยแต่วันนั้นผมรู้สึกแบบว่าร้อนแบบเหงื่อตกเหงื่อซุ่มทั้งทั้งที่ผมถอดเสื้อนอนครับผมจะใส่บ็อกเซอร์นอนเหงื่อออกแบบผมลืมตาขึ้นมาแต่ว่าเหมือนแบบผมขยับได้ครับแต่มันขยับไม่ใช่แบบว่า ลุกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไข้เราขึ้นนะครับ
อืม
พอจังหวะนั้นผมก็นอนต่อนอนแบบว่าเอ้ยเป็นอะไรป้าเขาก็รู้ว่าผมอยู่ข้างบนอ่ะป้าเขาได้ยินเสียงแบบผมเหมือนขยับอย่างเงี้ยครับป้าเขาก็ถามว่าเออกินข้าวไหมป้าซื้อข้าวหอมมาเดี๋ยวทอดไข่ให้กินผมก็พูดอะไรไม่ได้ครับจังหวะนั้นผมก็โอ้โห ยังไม่ทันคิดว่าเรื่องผีหรืออะไรแต่คิดว่าแบบว่าไข้ไอ้กินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จังหวะที่ผมกำลังคิดว่าไข้กินนะครับ
อืม
ประตูหน้าห้องอ่ะมันจะมีห้องอยู่ข้างเนี่ยครับ
เออ
มีคนเปิดประตูก้าวขามาผมเห็นเป็นชายผ้าถุงครับ
โอ๊ย
เห็นเป็นชายผ้าถุงแบบ พี่เป้แล้วผมต้องนอนมองครับ
เออ
ผมลุกไม่ได้อะผมต้องนอนมองอ่ะ พอก้าวขาออกมาเปิดประตูแล้วเขาก็ก้าวปิดไปดังปั้งป้าตะโกนขึ้นมาถามเลยพี่ทำไรลูก
อืม ครับ
ผมก็ยังไม่ตอบอีก ป้าเขาก็พูดพูดพูดของเขาอ่ะจังหวะนั้นคือแบบเหงื่อตกเหงื่อซิดเลยครับ จังหวะพีคที่สุดคือในในห้องอ่ะมีตู้ห้องที่ผมนอนอยู่ครับมีตู้เหมือนตู้ไทยโบราณเก่าๆครับ
ครับ
เสียงแอ
โอ๊ย
ดเปิดมา
โอ้
ปั้ง
โอ๊ย
แอด ปั้ง
อืม
ผมว่าโหแบบสุดๆแหละอยู่เหมือนอยู่ในภวังค์ภวังค์ครับ
เออ
แล้วผมก็ได้ยินเสียงคำไม่กี่คำทำให้ผมเนี่ยเยี่ยวราดกางเกงเลย
อืม
ไอเด็กเปรต
อุ๊ย
เดี๋ยวกูจะเอามึงไปอยู่ด้วย และผมก็เห็นคนน่ะเดินออกมาจากประตูเลยครับจังหวะนั้นโอ้โหผมสะดุ้งเหมือนว่าเหมือนหลุดจากภวังค์ครับสะดุ้งลุกปุ๊บผมวิ่งเลยจังหวะที่ผมวิ่งกำลังจะลงบันไดเนี่ย
โอ๊ย ครับ
ผมสะดุดขาตัวเองและหน้าถลายลงบันไดไปเลยครับ
อื้อฮือ
ถลายไปปั้ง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 ลงไปข้างล่างเลย ป้าเขากำลังเปิดตู้เย็นอยู่ป้าเขาถามว่าเป็นไรอ่ะผมก็ไม่กล้าพูดผมบอกอ๋อผมไม่สบายครับและผม แบบยังไงแบบ เดินไม่ไหวอะครับ
อืม
ป้าเขาบอกอ๋อนอนนอนพักห้องห้องพี่ชายผมก่อนได้จะมีห้องล่างกับห้องบนผมก็เข้าไปนอนห้องนั้นแล้วห้องป้าจะติดกับผม
ครับ
ป้าเขาก็เอายามาให้กิน ผมกินยาไปหลายเม็ดมากครับ ป้าเขาบอกว่าให้ให้นอนก่อนนะนอนแบบพักฟื้นมาก่อนเดี๋ยวก็หาย แต่ผมรู้สึกยิ่งนอนยิ่งหนักยาไม่ช่วยบรรเทาอะไรเลย
อืม
และจังหวะนั้นผมก็ได้ยินเสียงกระซิบมาข้างหูอีกครับอีกทีเดียวอ่ะ
ว่า
เดี๋ยวถ้ามึงเท่านั้นแหละครับผมโทรให้พี่ชายผมว่าพี่ตาขับรถมารับและพี่เป้เชื่อผมไหมครับ
เออ
จังหวะที่เขาขับรถมารับผมเนี่ย ผมมาได้ยินเสียงแบบว่าคนเปิดดนตรีแบบหูดังเหมือนก้องอยู่สองหูเราครับ
ครับ
แบบเป็นดนตรีที่แบบว่าฟังแล้วแบบไม่ใช่ดนตรีแบบว่าระนาดอะไรนะครับแต่เป็นดนตรีไทยที่แบบเหมือนโบราณเสียงเอื่อยแบบว่า ผมนี่แบบต้องลุกออกไปหน้าบ้านนะครับจังหวะนั้นผมก็ลุกวิ่งไปรุ่นพี่ผมก็มารับ แต่มันแปลกอย่างนึงครับคือจังหวะผมแค่ออกจากซอยบ้านหลังนี้ไปอะ อาการที่ผมเป็นรู้สึกหน่วงเหงื่อตกเหมือนไม่สบายไข้กินหนัก
ครับ
หายเป็นปลิดทิ้งเลยครับก็ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะ
อืม
ยาป้าหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่า เราไปเจอแบบว่าสิ่งลี้ลับที่เราไปลบหลู่เขามาอะไรอย่างเงี้ยพอเราออกมาเราก็เลยหายครับ
ครับ
และช็อตที่แบบว่าเด็ดเลยครับแต่ช็อตนี้ไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของเพื่อนผมครับ เพื่อนผมเนี่ยก็เข้าไปในบ้านป้าต่อเลย และป้าเขาก็แบบว่าด้วยความที่ป้าเขาไม่ชอบเพื่อนๆอยู่แล้วครับ ป้าแกก็ด่าบอกว่า ต่อไปนี้มึงสองคนนะไม่ต้องมาไอ้ดิวไอ้สุกแบบป้าเขาจะแอนตี้สองคนนี้มากเลยครับ
ครับ
และ ไอ้ม็อบเพื่อนผมเนี่ย มันเหมือนแบบว่า เถียงป้าครับเถียงแบบเถียงลั่นและป้าเลยไล่ให้ออกไปครับมันก็นอนเฉยรอพี่ผมอ่ะกลับมามันก็นอนแบบไม่สนใจป้าครับเหมือน คำพูดป้าเป็นอากาศครับ มันก็นอนหลับไป ส่วนไอ้ดิวเนี่ยออกไปซื้อข้าว ไอ้สุกก็ลงไปอาบน้ำ ไอ้ม็อบเนี่ย โดนคนดึงขาครับลากมาจากในห้องนอนน่ะลากลงบันไดแบบปัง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 ลงมาเลยยังถึงประตูหน้าบ้านนะครับ
อืม อุ๊ยเออ เออ
และไม่พอป้าด่าซ้ำครับป้าเขาไม่รู้นี่ว่าเกิดอะไรขึ้นป้าเขาด่าไอ้เด็ก เมีย
อืม
มึงออกจากบ้านกูไปนะมึงอย่าเข้ามาเหยียบบ้านกูอีกพวกมันก็รีบวิ่งแบบว่าออกไปเลยครับ ไอ้ม็อบเนี่ยวิ่งออกไปแต่ไอ้สุกก็อาบน้ำด้วยความที่มันก็ตกใจว่าป้าด่าไงครับมันก็นุ่งผ้าออกมา
ครับ
มันก็เห็นไอ้ม็อบวิ่งออกไปมันก็เลยแต่งตัวเดินตาม
อืม
เรื่องก็มีประมาณนี้ครับสั้นๆ
โอ้ เท่ากับว่าบ้านของ ของปลา ของป้า ของป้าเนี่ยน่าจะมีผีบรรพบุรุษเปล่า หรือเป็นครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ น่าจะประมาณนะเพราะป้าเขามีพวกรูปภาพบรรพบุรุษบรรพบุรุษเนี่ยครับหลายรูปแล้วก็บนหิ้งป้าแก
อืม
มีพระแล้วก็จะมีเหมือน อะไรเป็นของโบราณครับผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไรวางอยู่บนหิ้งครับ
เออ อืม ๆ
และป้าแกก็จะแบบว่าป้าแกเหมือนคนธรรมะธรรมโมแบบว่านิ่งๆคิดแบบว่าให้มองให้เห็นภาพก็คือครูนาฏศิลป์นะครับ
อืม นั่นไง
จะพูดเหมือนครูนาฏศิลป์แต่แกเป็นครูแบบว่าสอนคณิตหรือว่าภาษาไทยครับ
เออ อืม
แกก็จะใช้คำแบบโบราณโบราณมาสอนผมตลอดประมาณนั้นครับ
พี่ว่าป้าคนเนี้ย หรือว่าบ้านหลังเนี้ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับนาฏศิลป์ หรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับดนตรีไทย หรือ อะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของของวัฒนธรรมของไทยอ่ะศิลปะเออศิลปะทาง
อืมครับ
พี่ก็เรียกไม่ค่อยถูกอะนะของของของไทยอยู่ในยุคโบราณอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีครูบาอาจารย์หรือ
ครับ อ๋อครับ
คือ คน อืมพี่
สืบสืบทอดนะครับ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วเราไป
ครับเพราะว่า
อ่าครับ
ป้าเขาบอกว่า ครอบครัวเขาอะครับ เป็นครูมารุ่นต่อรุ่นเลยครับ
อืมนะครับ
ไม่เป็นครูก็จะแบบรับใช้ชาติก็คือเป็นทหารสองอย่างนี้ครับ
เออเออ
มีรุ่นหลานก็คือรุ่นพี่ผมเลยแหละที่แบบว่าเกเรหรือว่าสักเต็มตัวคือแบบว่านอกลู่นอกทางกับครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วก็น้องพีไปพูดแบบนั้นไปพูดจาแบบนั้น
ใช่ครับ
คือ พี่อยากให้น้องพี บอกกับ เพื่อนๆหรือพี่ๆให้ที่ที่กำลังฟังอยู่ตอนเนี้ยว่า
ครับ
สิ่งที่เราทำอ่ะ มันเป็นยังไง
ได้ครับคือก่อนอื่นเลยนะครับบางคนน่ะ อาจจะฟังรายการเพราะว่าความบันเทิงเนี่ยครับ
อืม
แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะเชื่อเหอะจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็แล้วแต่เราไม่ควรลบหลู่หรือดูหมิ่นเพราะบางคนเนี่ยครับลอง
ครับ
หลายๆรายการที่เขาเล่ากันบางคนน่ะตายเพราะปากก็มี
อืมถูก
เจอเหตุร้ายกระทบครอบครัวก็มี
อืม
หลายๆเหตุการณ์เนี่ยไม่ว่าจะมีจริงหรือไม่มีจริงอ่ะสิ่งสิ่งที่เราควรทำที่สุดคือถ้าเราไม่เชื่อเราก็อยู่เฉยๆเขาจะมีไม่มีไม่รู้เราอยู่เฉยๆเราคิดเก็บไว้ในใจเราอย่าไปคิดล่วงเกินหรือก้าวก่าย
อืม ครับ
เพราะหนึ่งเลยอ่ะเราอาจจะไม่เชื่อก็ได้ครับเอ้าผีไม่มีจริงแต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะมันเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับครอบครัวคุณแล้วคุณต้องเสียครอบเสียคนในครอบครัวไป
อืม
คุณจะรู้สึกยังไงคุณจะสำนึกผิดไปเลยว่าไม่น่าไปลบหลู่เลย
อืม
เพราะหลายๆเคสตายเพราะปากก็เยอะครับแต่ผมเนี่ยโชคดีที่ว่าผมยังโดนแค่นิดๆหน่อยๆครับไม่ได้แบบว่าถึงเอาถึงก็เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม ครับ อานั่นก็เป็นประสบการณ์แล้วก็มาแชร์บอกต่อกับที่รายการให้ให้พวกพี่ๆฟังอะนะ
ครับ
ซึ่งน่าจะได้บทเรียน อย่างดีเลย
ครับโอ้โห ตั้งแต่นั้นเลิกปากพล่อยเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่
<chuckles> ครับ
เหมือนที่บอกในเรื่องเล่าที่แล้วครับ
อืม
ผมเป็นคนที่แบบว่า พูดดูหมิ่นพระเอ้ยหลวงนู่นนี่นู่นนี่เพื่อนกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยตบหัวอะไรประมาณเนี้ยปากผมเสียถ้าคนรู้จักผมตั้งแต่เด็กนะเขาจะรู้เลยว่าปากผมเนี่ยแบบว่าโอ้โหวอนตายครับ
ครับ อืม อืมๆนะฮะโอเคนะครับน่าจะ น่าจะได้อะไรจากเรื่องนี้ไปบ้างนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากน้องน้องน้องพีที่เอาเรื่องแบบนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะขอบคุณมากเป็นประโยชน์มากๆนะฮะแล้วก็
ครับ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวฟังคุณพ่อต่อ
ครับอ่าพี่เต้ครับพี่เต้พรุ่งเดี๋ยวพอดีพรุ่งนี้สายว่างเนี่ยครับที่โทรเข้าไปคุยในรายการใหม่ครับ
โอ้ ครับ สายว่างรายการอะไรอะ
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับพอดีผมจะโทรไปเล่าเรื่องมากครับเรื่องเศร้าๆเลยฮะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยพูดผิดครับพูดผิด
เออ ได้ได้
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฉยเลยผม
ได้ ได้เดี๋ยวพี่ทักไป
ได้ครับ
ได้โอเคประมาณนี้โอแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพนะน้องพีนะ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับเช่นกันครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ